มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รีบไปเติมด่วนค่ะ พรุ่งนี้ราคาน้ำมันขึ้นนะคะ วันที่ 30 เมษายน 2565 มีรายงานในเพจ PTT Station นะคะ แจ้งการปรับราคาน้ำมัน โดยมีการปรับราคาน้ำมัน ระบุว่าประกาศ พรุ่งนี้มีการปรับราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ E85 และน้ำมันในกลุ่มดีเซล วันนี้อย่าลืมเลี้ยวเข้า PTT Station เติมน้ำมันให้เต็มถังกันนะครับ โดยน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ E85 ปรับขึ้นราคา 1 บาทต่อลิตรนะคะ แล้วก็น้ำมันในกลุ่มดีเซลปรับขึ้นราคา 2 บาทต่อลิตร มีผลวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ราคาที่ประกาศเป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพมหานคร ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นนะคะ มีผลวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 หลังเวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ